สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการเปิดเลนส์ส่องโลกกันอีกครั้งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พาคุณผู้ชมไปยังนครเซ็นได เมืองหลวงของจังหวัดมิยางิ เที่ยวชมบรรยากาศอันสวยงามของวัดโจกิ และน้ำตกอาคิอุในฤดูใบไม้ร่วง สำหรับในวันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของภูมิภาคโทฮกุแห่งนี้ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเช่นเคยครับ
鉄砲とか弓を撃つ穴です。
มองคืออย่างนี้นะแบบปราสาทเนี่ยคือตอนนี้เราอยู่ที่เมืองชิโรอิชิ และปราสาทนี้ก็ชื่อว่าปราสาทชิโรอิชิทีนี้ปราสาทเนี่ยมันหายไปนานแล้ว เขาก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อสิบสามปีแบบที่แล้วนี่เอง เราจะเห็นว่า ลูกเห็นรูรูไหมรูรูเนี่ยเป็นรูที่เขาเอาไว้ใส่ปืนเวลายิงศัตรูแล้วก็เห็นตรงรูตรงนั้นไหมใหญ่ๆนั่นนะ อันนั้นหมายความว่าเวลาศัตรูจะปีนป่ายขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเอาหินเนี่ย เอาหย่อนเพื่อจะให้ศัตรูเนี่ย แบบถลายลงมาอันนี้เป็นปราสาทใหม่แต่ว่าสร้างคล้ายๆกับปราสาทเก่าคนที่สืบเชื้อสายจากเจ้าของปราสาทโบราณโบราณนะก็มาสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ปราสาทชิโรอิชิแห่งนี้ในอดีตได้เสื่อมโทรมและพังทลายลงในสมัยเมจิ หรือช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงได้มีความคิดในการสร้างปราสาทชิโรอิชิแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นการรำลึกถึงประวัติศาสตร์ครั้งเก่า และเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเมือง โดยใช้ไม้เป็นจำนวนมากที่มาจากภูเขาในภูมิภาคโทฮกกุ บวกกับความร่วมมือของชาวเมืองทำให้ปราสาทชิโรอิชิแห่งนี้กลับมาเป็นสัญลักษณ์และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมือง
คือท่านบอกงี้นะจะบอกว่าไอ้ประตูเนี่ยท่านทำประตูมาแคบๆจุดประสงค์เนี่ยเพื่อให้ข้าศึกเนี่ยได้เข้ามายากข้างในเนี่ยท่านบอกว่ายังมีประตูอีกประตูนึงที่ข้าศึกเนี่ยจะมองจากข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นเลย ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นยอดทำปราสาท เหมือนกับว่าเป็นหอคอยที่ใช้มองบรรดาข้าศึก เราสามารถจะมองเห็นได้ตลอดจะเห็นว่าคานเนี่ย จะเป็นคานขนาดใหญ่มากรู้เห็นไหมฮะ ทำไมต้องเป็นขนาดใหญ่อย่างนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นคานขนาดใหญ่อย่างนี้แล้ว ที่ต้องใช้คานขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยเพราะว่า ตึกหลังเนี้ยหรือว่าปราสาทหลังเนี้ยใหญ่ แล้วก็น้ำหนักมาก
อีกสิ่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลญี่ปุ่นให้ความสำคัญมากนั่นคือเรื่องของคนที่ด้อยโอกาส โดยที่ภูมิภาคโทฮกกุแห่งนี้จะมีสถานที่สำหรับฝึกสอนผู้ด้อยโอกาสให้สามารถทำงานและดูแลตัวเองได้
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ที่ซาวซูซูจิโร่นะ นี่ก็หมายความว่าเป็นสถานที่สำหรับที่ว่าคนพิการนี่นะครับจะมาฝึกฝนอาชีพต่างๆเป็นผู้ด้อยโอกาสนี่นะครับผมอยากจะเรียนว่าไอ้บรรยากาศอย่างนี้วิธีการทำอย่างนี้ในประเทศไทยน่าจะเอาตัวอย่างนะถ้าท่านดูจากด้านหลังผมนี่ท่านจะเห็นว่ามีภูเขาเหล่ากาสวยเรียกว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากเลยนะครับแล้วก็มีโรงงานด้านหน้าผมนี่นะครับก็มีป่าไม้นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าเป็นป่าไม้ที่ต้นใหญ่ซะด้วยนะครับบรรยากาศแถบนี้อากาศแถบนี้เนี่ยดีมากอะทุกคนก็ทราบนะครับว่าถ้าเป็นซาโอเนี่ยนะฮะในประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นเรียกว่าเป็นสถานที่ top ทีเดียวนะครับ ในประเทศเราเนี่ยนะเราจะเห็นว่าหลายสถานที่เนี่ยถ้าเป็นสถานที่ดีๆเนี่ยนะครับมักจะเป็นที่อยู่ของบรรดาเศรษฐีแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับสถานที่ top อย่างนี้นะกลับกลายเป็นสถานที่ที่รัฐบาลมาตั้งโรงงานเพื่อที่จะให้คนพิการคนด้อยโอกาสนี่นะครับได้มาฝึกฝนในการทำงานนะฮะเพื่อเขาฝึกฝนจบไปแล้วเนี่ยจะได้มีงานทำมีเงินใช้สามารถจะช่วยเหลือแบบตัวเองได้นะครับแล้วก็รอบๆแถบนี้เนี่ยนะครับจะมีโรงงานทั้งหมดเนี่ยถึงสิบเอ็ดแห่งด้วยกันแล้วก็มีคนพิการผู้ด้อยโอกาสเนี่ยกระจัดพัดพายฝึกงานอยู่ทั้งหมดเนี่ยถึงสองร้อยห้าสิบคนอยู่นะครับ
ทีมงานได้เดินทางต่อไปยังเขาซาโอภูเขาสูงที่มีความสำคัญมากในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทอดแนวยาวผ่านจังหวัดยามางาตะ และจังหวัดมิยางิ ส่วนหนึ่งของเทือกเขาซาโอทีมงานได้เห็นความตระการตาของทะเลสาบโอคามะ ทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟที่น้ำสามารถเปลี่ยนสีได้ทำให้ทีมงานรู้สึกตื่นเต้นกันไปตามๆกันทีเดียวล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยผมมาอยู่บนจุดสูงสุดของยอดเขาซาโอ ยอดเขาซาโอนั้นเป็นยอดเขาสำคัญนะแล้วก็สูงมากครับ ในเขต Tohoku หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับบรรยากาศก็คลาคลายไปด้วยผู้คนเลยนะครับ ผมทราบเลยนะครับว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นเจริญมากเป็นเพราะว่าคนญี่ปุ่น นอกจากจะนิยมท่องเที่ยวภายนอกปีหนึ่งประมาณยี่สิบล้านคนแล้วเนี่ยนะประชากรหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคนนั้นยังนิยมท่องเที่ยวภายในประเทศทำให้พวกเขานั้นรู้จักกายภาพของประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นอย่างดีแล้วก็บนที่สูงสุดนะครับของยอดเขาซาโอนั้นก็จะมีเป็นศาลเจ้าให้ผู้คนนั้นได้มาสักการะ เราก็เหมือนกันครับได้ขึ้นมาสักการะนี่นะครับ